สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นเทศกาลวันหยุดยาวนะคะ หลายๆคนที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วนะคะ อย่างไรในระหว่างการเดินทางก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย กลับถึงบ้านด้วยรอยยิ้มและก็มีความสุขกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูที่สามารถที่จะทำในช่วงเทศกาลรับประทานกันได้หลายๆคน เมนูที่เราพูดถึงวันนี้นั่นก็คือเมนู หมกหมูสามชั้น เป็นเมนูโปรดที่เราสามารถทำทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลแบบนี้ สามารถที่จะทำรับประทานกันได้อย่างเพลิดเพลินทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าส่วนผสมและเครื่องปรุงเรามีอะไรกันบ้างค่ะ วันนี้เราจะใช้พริกแห้งนะคะ ประมาณสามเม็ด เครื่องปรุงเพื่อนๆสามารถที่จะปรับเพิ่มหรือลดได้ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะใช้ตะไคร้ซอยค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็กระชายค่ะ ถ้าเราจะให้ตำง่ายๆเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงก็ได้นะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นเราจะตำเครื่องให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราจะใช้หมูสามชั้นนะคะ ที่เราสับเองมาในส่วนของการทำหมูหมกค่ะ เมื่อเครื่องตำของเราเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาคลุกกับหมูได้เลยค่ะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ผงนัวนิดนึงค่ะ เราจะเติมความเปรี้ยวด้วยการใช้ยอดใบมะขามอ่อนค่ะ เรานำยอดใบมะขามอ่อนมานะคะ เสร็จแล้วเราสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบแบบเป็นยาวๆ เป็นแบบชิ้นๆเลยก็ไม่ต้องหั่นก็ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะเติมความหอมด้วยใบกระเพราบ้านค่ะ จากนั้นเราจะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ วันนี้เราจะหมกด้วยการใช้ใบตองนะคะ ตัดใบตองมานะคะ แล้วก็ เอามาย่างไฟให้อ่อนนิดนึงค่ะ เวลาเราห่อใบตองจะไม่แตกนะคะ เวลาเราย่างไฟเราจะใช้ด้านที่มันเป็นด้านนอกนะคะ เมื่อเราได้ใบตองที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว สลดแล้วเราจะนำมากางทำเป็นเครื่องหมายบวก เพราะว่าใบตองเนี่ยเขาจะมีความเล็กนะคะ จากนั้นเราก็จะตักหมูที่เราคลุกเคล้ากับเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปค่ะ และเราก็จะเกลี่ยๆให้หมูแผ่ออกเป็นแผ่นบางๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องบางมากค่ะ จากนั้นเราก็จะห่อหมูของเรานะคะ เมื่อเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำลงย่างได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีใบตองนะคะ เพื่อนๆสามารถหมกในกระทะเหมือนที่เราทำให้เพื่อนๆชมในคลิปก่อนได้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกทำได้ตามความสะดวกได้เลยค่ะ ใช้เวลาในการย่างประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อนๆลองพลิกดูนะคะว่าสุกทั่วหรือเปล่า ถ้าสุกทั่วดีแล้ว เพื่อนๆก็สามารถนำจัดจานรับประทานได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เนื้อหมูของเราสุกอย่างทั่วถึงทั้งสองด้านอย่างรวดเร็ว เราก็สามารถปิดฝาเพื่อที่จะให้ระบบของไอน้ำเนี่ยไหลวนกลับไป ทำให้หมูสุกได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาพลิกอีกด้านหนึ่งกันนะคะ ปิดฝาต่อค่ะ อีกสักประมาณ ห้า นาทีก็สามารถรับประทานได้แล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกไปอีกด้านหนึ่งค่ะ หอมมากเพื่อนๆ อยากให้โทรศัพท์ได้กลิ่นมากๆ หอมมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ หอมมากๆเพื่อนๆ เราจะใช้วิธีนี้นะคะในการที่เราจะเสิร์ฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เมนูวันนี้ของเรา โหย น่าทานมาก หอมมากๆนะคะ หมกหมูสามชั้น ใส่ไป เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ